ต้นไม้ใหญ่เลย ต้นไม้ใหญ่มาก ไม่บอกก็รู้ว่า หลายร้อยปี หลายร้อยปี แล้วสัมผัสได้เลยนะ ขนนี้ลุกสัมผัสได้เลยว่าที่นี่แรงมากแล้วก็ ผมแล้ว กังวลแทนจริงๆเลยต้องเจอเรื่องเนี้ย เขาจะรู้ไหมอ่ะว่าที่เนี่ย ดูดิรถมาต้องบีบแตรตลอดอ่ะ ที่เนี่ยต้องใช้ระดับ ครูบาอาจารย์เลยนะมาทำแต่ถ้าเขาพละการทำเองนะ น่ากังวล วันนี้ผมผ่านมา ขี่รถผ่านมาเจอเขาสร้างถนน เป็นวิชาชีพเดียวกันคือโยธา การสร้างถนนเนี่ยมันจะต้องมีการ ตัดต้นไม้การรื้อต้นไม้ รู้ไหมต้นไม้บางต้นมีอายุเป็นร้อยๆปีเลยนะ แล้วก็ ไม่รู้ว่า มีอะไรอยู่ในนั้นบ้าง บางต้นไม้ก็จะมี ศาลเขาตั้งศาลขึ้นเนื่องจากว่าตรงนั้น อาจจะเป็น ที่ประสบอุบัติเหตุเยอะๆ เขาก็เอาศาลมาตั้ง หรือไม่ก็เขาก็จะ มี เอาของบางอย่างมาทิ้งมาปล่อย ของที่เขาถือไม่ได้ ไปร่ำไปเรียนไปรับมาแล้วไม่สามารถถือได้หรือขี้เกียจถือแล้วเขาก็จะมาปล่อย ตามข้างทางจะสังเกตไหมจะมีศาลพระภูมิเก่าๆบ้างอะไรบ้างพวกเนี้ย จะเต็มไปหมดเลย ปัญหาว่าวิชาชีพอย่างเราเนี่ย มันต้องทำอ่ะ งานมันต้องทำอ่ะ มันเลี่ยงไม่ได้ คนรู้ เขาก็จะมีของแก้ของกัน จะไม่ให้ไอ้พวกเนี้ย ทำร้ายเขาได้แต่คนไม่รู้ล่ะ คนไม่รู้ เราสังเกตว่าอะไรว่าคนไม่รู้เนี่ย ส่วนมากจะเจอปัญหา บางคนก็ป่วยโดยไม่รู้สาเหตุบางคนชีวิตตก อย่างหนักบางคนแบบ ครอบครัวแตกแยก บางคนแบบ การเงินทรุด แปลกมาก คือเขาไม่รู้ไงว่าเขาเจออะไร จะสังเกตว่าที่เนี่ยกำลังสร้างแล้วไปสักหน่อยจะมีต้นไม้ใหญ่มาก ผม วิชาชีพด้วยกันแล้วผมก็ รู้สึกแบบ เราจะช่วยเขายังไงดีว่าให้เขารู้หรือว่าคนที่ได้เข้ามาดูเนี่ยจะได้รู้ว่ามีวิธีป้องกันยังไงหรือวิธีแก้ยังไง ไอ้โดยเทวดานะเขาก็ไม่ทำหรอกเลิกขะเทวดาแต่ว่าพวกสัมภเวสีโอปปาติกะ ผีไร้ญาติ แม้กระทั่งพลังอาถรรพ์ ต่างๆพวกเนี้ย มันจะจ้องเล่นงานเรา มันไม่สนใจหรอกว่าเราเป็นใครมาจากไหน มันรู้แต่ว่าคุณน่ะมาทำร้ายวิมานมาทำร้ายที่ยึดที่เกาะ มาทำมาพังที่ของเขาอ่ะ ไอ้พวกเนี้ย ไม่ได้สนใจนะว่าคุณเป็นใครอ่ะมันก็จะไปเล่นเราทันทีจะตามไปเราตามเราไปด้วยความโกรธด้วยความแค้นตามไป รอจังหวะที่ดีที่เหมาะสมมันจะเล่นเรา ถ้าเกิดว่าสมมุติว่า เราทำงานพวกนี้อยู่นะผมแนะนำหนึ่ง ก่อนที่เราจะลงมือทำอาราธนา พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มาอยู่กับเราก่อน นะแล้วก็ อาราธนาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายขึ้นตัวเข้าตัวอย่างนี้พระก็คล้องพระ อาราธนาพระแล้วก็ ถ้าเกิดเป็นต้นไม้ใหญ่จริงๆควรจะมีการแบบไปจุดธูป เส้นเหมือนกับเป็นการบอกขอขมาลาโทษก่อนที่จะทำอาจจะมีบายสีหรือพวงมาลัยก็ได้เล็กๆไปจุดธูปแล้วบอกว่า กับผมชื่อนั้นชื่อนี้ มันจำเป็นต้องทำเนื่องจากว่า มันเป็นวิชาชีพที่ต้องทำ อะไรก็บอกเขาไปว่าเรามีความจำเป็นที่ต้องได้ทำจุดนี้ อย่างน้อยก็ลดหรือบอกกล่าวกันก่อนน่ะเขาก็จะเข้าใจหรือ เราก็จะรู้สึกว่าเราอ่ะปลอดภัยขึ้นเนื่องจากครูบาอาจารย์เข้ามาช่วยเราแล้วอาราธนามาแล้วอย่างเงี้ยเบื้องต้นก่อน คราวนี้มันก็จะมีคาถา ที่จะใช้ ป้องกันตัวเรา ผมแนะนำคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า อิติปิโสวิเสเสอิเสเสพุทธนาเมอิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติอาราธนาครอบตัวเรา วิธีการท่องนะ ให้ท่องว่าเรานี่คือตัวอิ อิติปิโสวิเสเสอิให้ล้อมเรา อิเสเสพุทธนาเมอิล้อมมาข้างหลัง ล้อมไปเรื่อยๆอิติปิโสวิเสเสอิเสเสพุทธนาเมอิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติล้อมเราเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นไว้ก่อนลงมือทำหรือไม่ก็ ก่อนเราเข้าไปที่แห่งไหนไปพักที่ไหนโรงแรมที่เราไม่มั่นใจ รีสอร์ทที่มันดูแล้วแบบ น่ากังวลหรือ ที่ไหนก็ช่างให้อาราธนาเลยแม้กระทั่งตอนขับรถอาราธนา ครอบรถทั้งรถไว้ด้วยคาถานี้ จะดีมาก จะเป็นการป้องกันระดับหนึ่ง ของแบบนี้นะ บางอย่าง มันมีผล ต่อชีวิตเรานะ ผมว่า เรากันไว้ก่อนดีกว่า ต้นไม้ใหญ่เลย ต้นไม้ใหญ่มาก ไม่บอกก็รู้ว่า หลายร้อยปี หลายร้อยปี แล้วสัมผัสได้เลยนะ คนนี้ลุกสัมผัสได้เลยว่าที่นี่แรงมากแล้วก็ ผมแล้ว กังวลแทนจริงๆเลยต้องเจอเรื่องเนี้ย เขาจะรู้ไหมอ่ะว่าที่เนี่ย ดูดิรถมาต้องบีบแตรตลอดอ่ะ ที่เนี่ยต้องใช้ระดับ ครูบาอาจารย์เลยนะมาทำแต่ถ้าเขาพละการทำเองนะ น่ากังวลถึงแม้เขามีสิ่งป้องกันตัวถ้าเกิดเจอรุนแรงขนาดเนี้ย ถ้าเกิดวันหนึ่งเขาเหมือนกับว่าเขาเข้าห้องน้ำเอาที่คล้องออกล่ะทำไง ใช่ไหมดูไหมเขาเล่นเราไม่ได้ คนในครอบครัวล่ะ โอ้น่ากังวลปะแล้วเข้าไปดูต้นไม้ใหญ่กันต้นนี้ใหญ่มาก ดูนะเนี่ยเขากำลัง มา เห็นไหมเขากำลังใกล้มาถึงแล้ว ต้นไม้ต้นนี้ใหญ่มาก แรงมาก ไปเข้าไปดู พอเราเดินเข้ามาเนี่ยเราสัมผัสได้นะ แบบมันจะรู้สึกเลยเย็นวูบลงมาเลย เย็นวูบลงมาเลย ไม่รู้ว่าที่เนี่ยมันมีเครื่องเส้นอะไรไหมเข้าไปดูกัน ทั้งหิน ทั้งต้นไม้ โอ้โหหลายร้อยปีมาก เสียดายมากแต่ว่ามันอยู่ในแนวของการก่อสร้างก็ต้องเอาออก เขาได้รับคำสั่งมาเจ้านายสั่งให้เอาออก ก็ต้องเอาออก น่าสงสารเขาจัง แต่ถ้าเขามีของป้องกัน หรือเขามีประสบการณ์ด้านนี้อยู่แล้วนะถ้าสมมุติเขามีประสบการณ์ด้านนี้อยู่แล้วเขาก็น่าจะมีวิธีหรือ มีครูบาอาจารย์หรือมี คนที่รู้เรื่องอย่างเงี้ย ในการที่จะมาตัดมาอะไร มาโค่นลงต้องมีการขอขมาลาโทษกันแหละ ต้นไม้ใหญ่ขนาดนี้ นึกถึงเนาะตอนที่ผมเริ่มทำงานเกี่ยวกับ วิศวโยธาใหม่ๆผมเนี่ยไม่ค่อยรู้เรื่องเลยเรื่องเก็บพวกเนี้ยไม่ค่อยได้สนใจเลย แล้วผลกระทบมันก็โอ้โหไปรื้อตึกเก่าไปทุบตึกเก่า ศาลพระภูมิเก่าพวกเนี้ยรื้อหมด โดยที่เราทะนงในตัวว่าเราอ่ะเจ๋ง แต่ผลสนองกลับมามันก็แรงนะเจอปัญหาต่างๆมากมาย จนได้แบบมาศึกษาด้านเนี้ยจนได้กล่าวขมาลาโทษกัน ขอโทษขอโพยขออภัย กราบขอขมากันเลยแหละ ฉะนั้นคนที่ทำงานสายเดียวกันกับที่ผมทำมานะ โยธาทั้งหลาย เรื่องนี้เราป้องกันไว้ดีกว่า เราป้องกันไว้ดีกว่าเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเราบ้างกับครอบครัวเราบ้างเราป้องกันไว้ดีกว่า อย่างน้อยๆเราก็ต้องมีวิธีป้องกันตัวเรา มีพระ ที่มีการปลุกเสกอย่างดี หรือมีของแก้ของกัน นะ อยู่ติดตัวตอนขณะมาทำงาน เหนือสิ่งอื่นใด ก่อนทำงาน ถ้าเกิดเราเลี่ยงไม่ได้เจ้านายสั่งจริงๆก็ต้องทำอ่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องบอกกล่าวขอขมาลาโทษพวงมาลัยสักพวงธูปสักดอก9ดอก7ดอกแล้วแต่จุดบอกกล่าวขอขมาลาโทษท่านถึงเหตุถึงผล ว่าทำไมเราต้องทำอย่างน้อยๆ ก็ยังเขายังพอเข้าใจ แต่ถ้าเราแบบยิงทางโน้นไม่สนใจ ลุยเลยเนี่ย ผมว่าเกิดปัญหาแน่เกิดปัญหาแน่ เกิดปัญหาแน่ๆ แล้วก็ ผมเห็นผมผ่านมานะ ผมผ่านมาบางจุด มีการแก้เคล็ดด้วยเดี๋ยวจะพาไปดู แสดงว่า ตรงหน้างานตรงนู้นน่ะ เขามีวิธีป้องกัน คือทำถนนยาวขนาดเนี้ย หลายสิบกิโลเนี่ยเขาจะแบ่ง ตามหลักการแล้วเขาจะแบ่งซอย ให้ผู้รับเหมาเข้า แต่ละคนนี้รับไป10กิโลคนนี้รับไป20กิโลคนนี้รับไปเจ้านี้รับไปเท่านั้นกิโลกิโลเขาแบ่งซอยกัน แต่ผมไม่รู้ว่าเจ้าเนี้ย จะรู้ไหมแต่เจ้านู้นน่ะผมเห็นละ เขาน่าจะเป็นงานเขาน่าจะรู้เรื่อง โอเคเดี๋ยวเราไปดูกัน ผมขับรถมาเรื่อยๆ เห็นที่นึง ลักษณะเหมือนเขาแบบปักหัวทิ่มลง ไอ้ตอนแรกผมก็มาดูลงเห็นไกลๆบอกโอ้ เจ้าเนี้ย แก้เป็นว่ะแก้ได้ว่ะ รู้เรื่องเหมือนกับว่ารู้ว่าวิธีแก้ คือบางทีต้นไม้ที่มัน ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยเราตัดเราก่อนเราตัดเทวดาท่านอยู่ท่านก็รู้สึกว่ามันมีชีวิตอยู่แต่เหมือนกับตัดเสร็จแล้วปักหัวกลับลงปุ๊บ มันเหมือนการแก้เคล็ด เหมือนให้ท่านลืมลังลืมที่ลืมให้ลืมลังลืมที่ยึดที่เกาะ ท่านจะค่อยๆอยู่ไปแล้วเหมือนกับว่าเอ๊ะทำไมมันแปลกๆมันไม่ใช่มันจะค่อยๆเขาเรียกพลังอาถรรพ์หรือพลัง ลี้ลับ ตรงนั้นจะค่อยๆแบบ ค่อยๆสลายออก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 นี่เป็นการแก้เคล็ดอย่างหนึ่ง เทวดาหรือโอปปาติกะหรือสัมภเวสีต่างจะไม่ตามเราไป หลังจากที่เรากล่าวคำลาโทษแล้วเราทำกลับกันปักไว้สักระยะหนึ่ง ท่านจะถึงตอนนั้นท่านรู้ตัวแล้วมันก็พลังต่างมันค่อยๆจืดจางลงแล้วไง ผมมองมาผมมองขี่รถมาเอ้ยมองมาเจ้านี้แก้ได้วะแก้เป็นวะ แต่มาดูจริงๆไม่ใช่ครับ เรามองมุมนี้มันเหมือนนะ เหมือนกับเขาแก้เคล็ดปักหัวลงจริงๆ เหมือน แต่ไปดูอีกที่หนึ่งทางหนึ่ง ว่ายังไง ต้นนี้อายุผมว่าเป็นร้อยนะ เป็นร้อยปีนะโอ้โหกี่คนโอบเนี่ย ใหญ่มาก นี่ มองจากด้านนู้นมันเหมือนนะแต่มองดูทางนี้แล้วมัน รู้สึก ใหญ่มาก หลายร้อยปีมาก
แล้วถ้าเผื่อแบบนี้มี อะไรที่จะผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ไหมครับถ้าเผื่อว่าเราหรือว่าคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องครับอย่างคนงานตัวเล็กตัวน้อยอย่างนี้ครับที่อาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับตรงนี้คุณเอก มี อะไรที่สามารถผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ไหมครับ
คือก่อนทำ ก็ต้องมาบอกกล่าวก่อน ผมเชื่อว่าการมีความนอบนอบ ผมว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเข้าใจ ท่านเข้าใจแล้วก็ ท่านก็จะรู้ว่าโอเคเราจำเป็นต้องทำเพราะเหตุใด การบอกกล่าวก็ การหาเครื่องมาไหว้ มาแสดงความเคารพ มาเหมือนกับท่านอายุมากกว่าเรามาก เหมือนกับ เราจะไปรื้อบ้านของ พ่อปู่แม่ย่าเราอย่างเงี้ย ตายายเราอย่างเงี้ยบอกกล่าวท่านก่อนไหม ก่อนจะถือมีดถือเสียมพระไปฟันเลย ไปรื้อเลย ไปบอกกล่าวท่านก่อนมาเนี่ยนะ จำเป็นนะ พวงมาลัยหรือบายศรีหรือ ขนมอะไรก็ได้เป็นการสื่อถึงความนอบน้อมแล้วบอกถึงเหตุถึงผลที่เราต้องทำความจำเป็นที่ต้องได้ทำเนี่ย ก็จะให้ผ่อนลง จากรุกขเทวดาจากโอปปาติกะ ถึงแม้สัมภเวสีต่างๆอาจจะยังไม่เข้าใจแต่อย่างน้อยถ้าเกิดว่า สัมภเวสีนั้นจะทำอะไรเรา มีรุกขเทวดาที่ใหญ่กว่าเขาจะปาม อย่านะอะไรเงี้ย เห็นไหมเขาจะปาม ส่วนสัมภเวสีมันไม่เข้าใจหรอกไอ้พวกเนี้ยไม่เข้าใจมันไม่สนใจ เหมือนกับคนเกเรอ่ะถ้ามีผู้ใหญ่คอยปามมันก็จะไม่ทำอะไรเรา นี่ก็ช่วยได้แล้วก็ ต้องมีคาถาแก้คาถากัน มันต้องมีของดีอย่างเช่นพระ ตะกรุดหรืออะไรก็ได้เบี้ยแก้ อะไรก็ได้ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ ใส่ไว้ป้องกันไว้ขณะทำงานหรือช่วงเวลาช่วงนั้น ขณะนั้น ป้องกันไว้ก่อนดีกว่า นี่ช่วยได้ช่วยได้ คาถาเดี๋ยว มีบอกแล้ว